เราลอกลำกระโดงนะคะ เพื่อที่ พอลำกระโดงจะได้ ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ
ได้อีกอยู่นะ
ได้แล้วก็
อ๋อ เอาลงให้แน่ลาเอาลงให้เพิ่นแน่ เออเอาลงให้เพิ่นแน่ลาเคลียร์ลงให้แน่
มันรั่วห้องพระไงห้องพระนี่ก็
อืม
โอ้ย จะอ๋อจะขึ้นไปเอาใบไม้ให้ด้วยเหรอ
เออเคลียร์ลงให้เพิ่นแน่ลาแก้ขัดไปก่อน แก้ขัดไปก่อนเคลียร์ลงให้แน่
มันมีมันมีกระเบื้องแตกบ้างไหมล่ะ
เอาใบไม้เอาใบไม้ลงให้แน่
อันไหนอะมะเบื้องมะเบื้องมะเบื้องแผ่นไหน
นับหนึ่งจากริมอ่ะนับไป
นับนับ นับจับริมแผ่นที่เท่าไหร่ครับ แผ่นที่สอง
แผ่นที่สอง
มันก็รั่วเนี่ยมันรั่วแล้วมันก็ไปอยู่บนฝ้าแล้วมันก็หยดกันมั่วเลยเราก็ไม่รู้ว่าหยดตรงไหนบ้าง
ตรงนั้นใช่ไหม อ่ะนี่
มีใบไม้บ่อยู่หัน
ใบไม้เยอะเลยครับ มันน่าจะรางน้ำมันเล็กด้วยแล้วมันก็มีใบไม้
อืมต้องให้ช่างช่างไอ้หลังคา
แล้วมันก็ล้น
อืมเอาใบไม้ลงมาก่อนละแก้คัด สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เราอ่ะเคลียร์พื้นที่กันนะคะค่ะก็ดูนะคะจากที่เป็นป่าเต็มไปหมดเลยนะคะมีแต่ป่า ต้นไม้ไม่รู้ต้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะเราเคลียร์กันมานี่ก็คือเป็นวันที่สองนะคะคือก่อนหน้านี้นะคะคือมันจะมีเป็นป่าเป็นเศษนั่นเศษนี่เต็มไปหมดเลยเพราะว่ามันรกร้างมาตั้งแต่ปีห้าเก้า นะคะก็หลายปีมาแล้วล่ะพอเราออกมาทำแบบนี้แล้วโอ้โหบอกตรงเลยว่า นางงามอยู่บนเวทีนี้เองนะคะไม่ต้องใส่มงกุฎเลยนะคะค่ะเราอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าที่เรา clearing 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 ตรงนี้นะคะเราอยากจะทำเป็น Dream Garden In Town อยากจะปลูกต้นไม้ปลูกของกินนะคะแล้วเราอยากทำเป็นศูนย์บริจาคน้ำด้วยนะคะตามคอนเซ็ปต์ของเรานะคะคือต้องการให้ให้คนมามารับน้ำเอ่อออกซิเจนนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นก้ามปูนะคะเราไม่ได้ตัดออกนะคะ ฐานก็เป็นมะพร้าวมะพร้าวนี่เก่าแก่มากเลยนะคะค่ะแล้วมาด้านหลังนี้นะคะด้านหลัง นี่เป็นตายายค่ะ คือถ้ามาด้านหลังนี้นะคะอย่างนี้ค่ะเราก็เคลียร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นโอ่งเป็นโอ่งสมัยก่อนนะคะน้องๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะนี่เป็นโอ่งสมัยก่อนที่เรียงรายอยู่นะคะบ้านบ้านนางโอ่งเยอะมากค่ะแล้วก็เป็นสังกะสีเก่าๆนี่อย่าลืมนะคะสังกะสีพวกนี้จะมีประโยชน์มากเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาจัดทำรั้วใหม่นะคะเป็นเป็นแอนทิคนะคะคือเราจะไม่ย้อมสีไม่อะไรเลยเราจะเอามาปะมาทำให้มันออกมาเป็นรั้วสวยๆนะคะเข้ากับบรรยากาศคือเก็บของเก่าทุกอย่างที่เราอ่ะรื้อออกแล้วเอามาโมใหม่นะคะคือเราไม่ได้ลงทุนเราคือสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจตอนนี้เราเราไม่อยากจะควักเงินกระเป๋าของเรานะคะที่มีอยู่แล้วเอามาลงทุนเอาของใหม่ๆนะคะเอาของที่มีอยู่แล้วเอามาโมใหม่ก็รีรันนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะ คือเอ๊ะไม่รู้ว่ามันจะเละเปล่าสงสัยไปถ้าจะเละอันนี้คือต้นสาเกนะคะสาเกสาเกนี่ก็อร่อยมากค่ะเมื่อเวลามันแก่เอาไปเชื่อมนะคะน้องบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าสาเกคืออะไรนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีช่างนะคะมาทำรั้ว เพื่อที่จะปิดนะคะเพื่อที่จะปิดคือจะได้ทางเจ้าของบ้านเขาจะได้ปลอดภัยนะคะคือเพื่อนสาวเรานี่เองค่ะอันนี้ก็เป็นบ้านน่าจะประมาณหนึ่งร้อยปีขึ้นนะคะเรายังไม่ทราบว่าหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะคะกี่ปีนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น extension เป็นบ้านออกมานะคะเป็นสไตล์ loft vintage นะคะตามนางนางก็ชอบอยู่แล้วค่ะแล้วก็เรามาต่อกันเลยนะคะมาทางนี้ค่ะมาต่อกันเลยนะคะ ค่ะพื้นที่ทั้งหมดนะคะที่เรา อ่าจะเอามาทำโครงการนะคะเอ่อ Dream Garden In Town นะคะเมื่อวานเราเราวัดเรียบร้อยจากเลขที่สามสิบแล้วมาสิ้นสุดรถสีขาวนี้ก็จะได้ประมาณยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเมตรนะคะแล้วเราก็ยิงนะคะเลเซอร์มาจากรถสีขาวมาสิ้นสุดตรงนี้นะคะเราได้สามสิบสี่เมตรนะคะคือเป็นพื้นที่ที่กำลังเหมาะเจาะและเหมาะพอดีและเหมาะสมมากๆเลยนะคะค่ะมาตามมาเลยค่ะตามมานะคะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเออเนี่ย ว่าการที่เราจะทำอะไรเราระวางแผนนะคะใจเย็นๆอย่าทำอะไรรีบร้อนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากบอกทุกๆคนว่าถ้าเรามีที่ดินรกร้างว่างเปล่าอยู่นะคะหยิบเขาขึ้นมาทำให้เป็นประโยชน์นะคะพัฒนาพระแม่ธรณีนะคะแล้วเขาจะให้คุณเรานะคะคืออย่าปล่อยให้เป็นป่ารกร้างนะคะแล้วเดี๋ยวจะเจอภาษีนะคะทำอะไรได้รีบๆทำนะคะเพราะอีกหน่อยเราจะต้องเสียภาษีที่เป็นพื้นที่ที่เป็นป่ารกร้างไม่สร้างประโยชน์อะไรเลยนะคะแล้วมันก็ทำให้ผืนแผ่นดินที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้เกิดคุณค่านะคะมีไว้เฉยๆนะคะค่ะก็มาตามมาเลยค่ะ ค่ะตามมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตามมาเลยนะคะข้างๆนี้นะคะ คือข้างๆเนี้ยข้างๆข้างๆนี้ข้างๆนี้นะคะคือจาก จากตรงนี้มาจากตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้เราจะขุดขุดอ่าขุดร่องน้ำนะคะเพื่อที่ว่าน้ำเนี่ยจะได้ไหลลงคลองลำกระโดงทางโน้นนะลำกระโดงนั้นลึกมากนะคะเมื่อเช้าเนี่ยเราเราให้รถแมคโครจ้วงจ้วงดินขึ้นมาจ้วงดินขึ้นมาแต่เราก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้จะเป็นจะเป็นเอ่อลำรางนะคะเพื่อที่ว่าน้ำจะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาท่วมนะคะคือก็ก็น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเราสามารถที่จะเอาน้ำในลำรางของเราเนี่ยมารดต้นไม้ก็ได้นะคะแล้วเราจะทำปุ๋ยเองนะคะที่ได้จากใบไม้ที่หล่นลงมาเราก็เอามาหมักเองซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราสามารถทำเองได้ด้วยตัวเราเองนะคะแล้วก็มาทางนี้นิดนึงค่ะอยากให้เห็นว่า พื้นที่พื้นที่ดินเนี่ย แล้วดินนะคะ ดินจังหวัดดินจังหวัดนนท์เนี่ยดินจังหวัดนนท์เนี่ยเป็นดินที่ดีมากคือแทบเราแทบเราจะแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยเพราะว่าดินดีมากๆแค่เราขุดไปนะคะเนี่ยเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยมันเป็นดินสวนสมัยก่อนมันสมัยก่อนมันเป็นสวนทุเรียนค่ะที่นี่แล้วนางก็ถมไปก็ใช้งบประมาณเกือบเป็นล้านบาทเหมือนกันนางถมไปนะเป็นสวนพื้นที่ทั้งหมดมีทั้งหมดสามไร่ครึ่งนะคะแล้วก็แบ่งให้เพชรช็อปไปนะคะหนึ่งไร่ครึ่งนะคะแล้วก็เพชรช็อปเขาก็เช่าไว้อีกหนึ่งไร่แล้วส่วนที่เป็นของเรานะคะก็เป็นสอง สองร้อยวานะคะแล้วอีกส่วนนั้นเป็นบ้านของนางนะคะบ้านของเพื่อนสาวของเราเองค่ะเพื่อนสาวของเราที่มีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตามมานะคะเราอยากให้ท่านเห็นลำกระโดงนะคะตามมาค่ะ ลำกระโดงที่ จะเป็นลำกระโดง ลำกระโดงคืออันนี้อันนี้มันจะเป็นของเทศบาลนะคะ เราสามารถให้เทศบาลเข้ามาลอกคลองได้ถ้าหน้าฝนนะคะ แต่ว่าในระหว่างนี้เราจะทำรั้วเราจะทำรั้วของเราก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำรั้วกั้นไว้นะให้เป็นลำกระโดงนะคะ คือตัวตัวเงินตัวทองเยอะมากนะคะ ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลอกคลองนะพอลอกเสร็จแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดนะคะลำกระโดงยาวมากเลย คือเมื่อปีห้าสี่อ่ะเทศบาลก็ใช้เรือลอกออกหมดเลยนะคะ ไม่มีขยะอะไรเลยนะคะ คือถ้าคือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแจ้งทางเทศบาลก็ได้ ให้เขามาลอกคลองให้นะคะ เพื่อที่ว่าทางชุมชนเนี่ยนะคะ ทางชุมชนเนี้ยทางชุมชนเนี้ยจะได้จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ ถ้ายังไงแล้วเราพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมซับตะไคร้ให้ด้วยค่ะ ซับตะไคร้นะคะ บ๊าย